เฮ้ย
My family
สวัสดีครับ ผมชื่อลุคพิมสันนะครับวอเจ้า
ใช่ใช่หัวเจ้า
ลุควอเหินสวยรับบทเป็นกิจครับ
สวัสดีครับ ผมมิกเมทันนะครับวเหยเฮินซุยรับบทเป็นเชนครับ
เอ้ยเด็กเรียน
สวัสดีครับ ผมโชกุนครับ รับบทเป็นคิมครับ
เป็นอะไรโอ้โหหวานเจี๊ยบ
สวัสดีครับ ผมแอสตันลติพัฒน์ครับ รับบทเป็นม่อนวายนี่ครับ
你好，我叫罗中宝，我的小名就叫 Paul รับบทเป็นต้าครับ
我
爱你
สวัสดีครับ ผมเคนกันทีครับ รับเป็นเปอร์ครับ
เข้ม
ซีมาครับ
ชอบซีนกินมาม่ามากที่สุด แล้วจุดนั้นมันรู้สึกแบบ natural มาก แล้วรู้สึกถ่ายแล้วสนุกเลยอะครับ
ที่อิมพอยจุบกันปะ
บางอย่างมันไม่ต้องพูดก็ได้ก็ใช่แหละก็ใช่
ก็ใช่
เพราะเหมือนผู้กำกับพี่วาให้เหมือนแบบอิสระการเล่นซีนนั้นเลยสนุก
เอาเลยผมชอบซีนเล่นน้ำทะเลกันผมรู้สึกว่าแบบเหมือนเล่นกับเพื่อนจริงๆเลยแบบสนุก
แต่ซีนนั้นไม่มีผมนะ
เฮ้ยถ้าเป็นซีนที่แบบถ้าซีนกับคุณผมก็ชอบซีนมาม่าเหมือนกันเกือบไปละ
ผมก็ชอบซีนเล่นทะเลเหมือนกันครับ มันรู้สึกว่ามันสนุกดีเล่นเล่นกับเพื่อนๆนะเราไม่เคยเล่นน้ำทะเลด้วยกันเลยแต่ว่านั้นก็เป็นครั้งแรก
แล้วใครโดนกดหัวลงน้ำนะ มันมีไหมนะ
แถวนี้แหละแล้วก็ของเราก็ผมชอบซีนที่เขาร้อนอะร้อนอะไรไม่รู้นะทั้งๆที่ผมก็เปิดแอร์สัก1 องศาอะไรเงี้ยแต่ร้อน
องศา
เป็นครั้งแรกที่เรานอนด้วยกันกิจกับเชนครับ
ก็น่าจะเป็นซีนที่ตกลงเป็นแฟนกับเชนตรงสะพานชอบ mood บรรยากาศใช่แบบมันสวย ตอนถ่ายนี่ก็เหนื่อยมากนะ แต่ว่าสุดท้ายก็ดีใจที่แบบภาพมันออกมาดี
นอกจากชอบบรรยากาศมีชอบอะไรไหมครับ
พี่บอกว่าสวยใครสวย
อ้าวบรรยากาศแหม
พอชอบซีนที่ผมทำตัวไม่ดีกับเขาแล้วเขางอน ผมเลยต้องไปง้อเขาที่สนามหญ้า
เออชอบซีนนั้นเหมือนกัน
เออใช่ป่ะที่มันแบบเขาเรียกอะไรมี symbolic นี่มันเป็นซีนที่มี symbolic มีแบบสัญญาข้างในเยอะมาก
ของผมก็ซีนเดียวกับพอเลย เพราะว่าแบบผมรู้สึกว่าแบบ mood แล้วก็แบบคำพูดมันดูแบบธรรมชาติมากผมไม่รู้ดิผมรู้สึกชอบบทแล้วก็ชอบแบบบรรยากาศมากในตอนนั้นใช่
ชอบต้าไหมชอบต้าไหม
ก็ชอบก็ชอบเปิดชอบต้า
เออชอบต้าเปิดชอบต้า
และเคนชอบพอไหมล่ะ
เออเออ
ก็จริงๆแล้วมันก็ต่างกันนะเวลาเราถ่ายนอกสถานที่เรื่องเวลามันก็จะสำคัญมากด้วย เพราะว่าเราใช้สถานที่ข้างนอกด้วยแสงด้วยอะไรที่มันมีจำกัด เราก็ต้องทำทุกอย่างให้มันเป็นเวลาเหมือนเช่นซีนทะเลที่พูดถึงเมื่อกี้ก็ท้าทายมากใช่เพราะว่ามันต้องแข่งกับเวลาแข่งกับแสงที่กำลังจะหมดลงใช่ไหม
เรื่องความสนุกนะรู้สึกนอกโรงเรียนกับในโรงเรียน มันก็เหมือนกันเลยนะ
ใช่
ยังไงเหมือนแบบอยู่ในโรงเรียนก็อยู่กับพวกนี้อยู่แล้วก็ feel อยู่กับเพื่อนตลอดอะครับ
ความสนุกมันอยู่ที่กลุ่มคนไม่ใช่สถานที่นะ
เย้
My family
ก็ถ่ายนอกสถานที่ก็แน่นอนอย่าง Dream World อย่างเงี้ยเราก็
ได้เล่น
เราก็ได้เล่นด้วยแหละ แต่ว่าคือเราไม่สามารถปิด Dream World ทั้ง Dream World ถ่ายได้ ก็จะมีคนนักเรียนมาทัศนศึกษาอะไรเงี้ย เวลาเราถ่ายทีก็โอ้โห มายืน
จะมาดูเยอะ
ดูเยอะ ก็จะนิดนึงครับ แต่ก็เจ๋งดี
ยิ่งซีนที่เล่นรถบัมเนี่ยผมบอกเลยว่า มีคนนึงแบบสนุกเป็นพิเศษเลย นี่
วันนี้เขาบอกว่า
คือชนยับเลยอะ
ตอนไปถ่าย Dream World สองคนนี้เหมือนไม่ไปถ่ายเหมือนไปเล่น
จริงสนุก
ไม่ตัวละครต้าเขาชอบแกล้งคนอื่นไงเขาชอบไม่อยากทำทุกคนหรอกจริง
มาก
in character
in character
แล้วคุณล่ะ ผมเห็นชนแต่ขอบ
ผมต้องอยู่คนเดียวครับวนอยู่คนเดียว
วนอยู่คนเดียวจะชนเขาคืนไม่ได้
เราชนกันอยู่ 3 คนไปเจอเคนหมุน
ชนกำแพง
หมุนอยู่ในมุมเดียวอะ
คือซีนที่ผมต้องร้องไห้ ผมแบบเป็นคนที่ไม่ค่อยร้องไห้แบบชีวิตจริงร้องไห้ยากมากเลยพอต้องเหมือนแบบเข้าฉากมีคนมองประมาณแบบ20-30 คนเราก็ต้องร้องไห้รู้สึกท้าทายมาก
น่าจะเป็นซีนห้องโสดครับเพราะว่ามันมี dialogue ที่แบบยาวมากๆครับ4-5บรรทัดแล้วมันถ่ายซีนแบบติดๆกันด้วยแบบมันต้องเป็นโลนั้นอะ
แต่คุณ flow มากเลยนี่คุณพูดรอบเดียว
เฮ้ยผมไปยืนให้กำลังใจคนอยู่ข้างนอก
ใช่แล้วก็มีเพื่อนๆยืนให้กำลังใจกันเยอะเลยครับ ไม่ได้กัน
สำหรับผมเนี่ยเชนเนี่ยบอกเลยว่าเชนมีซีนท้าทายหลายซีนเนาะด้วยความที่เชนเนี่ยเป็นคนที่เหมือนเวลาอยู่กับเพื่อนนี่ก็จะพูดน้อยแต่เวลาแบบว่าอยู่ที่ไหนที่เรารู้สึกปลอดภัยเนี่ยเราจะพูดไม่หยุดแล้วเราก็จะพูดออกมาทีเนี่ยเรียกได้ว่าทั้งหน้ากระดาษเลย คือก็จะท้าทายตั้งแต่บทแล้วครับ dialogue ที่มันยาวยาวมากครับ แล้วก็มันมีซีนหนึ่งที่เหมือนต้องทั้ง dialogue ยาว แล้วก็ระเบิดอารมณ์ ก็คือตอนนั้นคือถ้าจำบทไม่แม่นนี่
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลยครับ
สิ่งที่เหมือนต้องแบบฝึกตั้งแต่ตอนเข้ามาแสดงก็น่าจะมีเรื่องของการที่ต้องยิ้มทั้งวัน เพราะว่า character กิจเนี่ยเป็นคนที่ต้องยิ้ม คือไม่ใช่แค่ยิ้มปกติ แต่เป็นคนที่ต้องยิ้มแบบมีความสุขสุดๆ ตลอดเวลา ใช่ต้องให้ทุกคนเห็นความสดใสตลอดเวลา ซึ่งพอเรามาเป็นเราจริงๆอย่างเงี้ยเราก็ไม่ใช่คนที่จะยืนยิ้มตลอดเวลาอยู่แล้ว ใช่ก็เลยต้องฝึกเรื่องของการยิ้มว่าปกติหน้าตอนที่พักผ่อนอยู่ อะไรก็ต้องพยายามยิ้มให้ได้เยอะที่สุด เพื่อที่จะได้ทำให้กิจออกมาดูมีชีวิตชีวา
ก็ส่วนซีนของผมก็เป็นซีนจูบเพราะมันคือซีนสุดท้ายด้วยใช่ปะซีนสุดท้ายใน
อ๋อของการปิด
ของการปิดกอง
ใช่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 
แล้วมันคือแบบประมาณตี 1ตี 2แล้วเราก็
แล้วเรามาตั้งแต่ตี 4
ตี 4ตี 5ใช่ มันก็ทำให้ผมเหนื่อย แล้วก็ผมรู้สึกว่าคำพูดอาจจะไม่เยอะแต่ว่าแบบมันต้องใช้แบบแสดงอารมณ์เยอะแบบทางสีหน้าแล้วก็ทาง
ท่าทาง
ท่าทางด้วยใช่
ต้าพูดเยอะมากๆแบบบ่นบ่นไม่หยุดแบบหายใจไม่ทันเลยอ่ะคือเขาอยากกลับบ้านกันหมดทุกคนแล้วเราต้องแบบตั้งใจมากๆแล้วมันเครียดมากๆเออใช่เรา
ใช่แต่ว่ารู้สึกว่าเรา flow อยู่นะ
flow นะ
ออกมา
นี่ พูดกันเองซะด้วย
นี่ละ
ไม่มีใครชมก็ต้องชม
ใช่แต่ว่าออกมา
ออกมาดี
ออกมาดี
ออกมาดีใช่มากมาก
ชอบเหมือนกัน
จริงผมเป็น
นี่มาจาก
大家好，我们来自电视剧《เปิดเทอมใหม่หัวใจรัก Boy in Love 请多多支持我们的电视剧。
บ๊ายบาย จุ๊บ